สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ผู้ปกครองหลายๆคนหรือส่วนใหญ่มักจะนำลูกหลานเข้าโรงเรียนเมื่อตัวเองคิดว่าตัวเองเบื่อแล้วที่จะดูแลเขา คือเบื่อไม่ใช่ว่าไม่รักนะครับ รักอยู่ แต่มันเหนื่อยแล้วคืออยากจะออกไปหาเงินหารายได้เข้าครอบครัว เมื่อนั้นเด็กก็ช้ากับการที่จะพัฒนาแล้ว ซึ่งพอมาโรงเรียนก็ตั้งความหวังว่าอยากให้เขาเป็นนู่นนี่นั่น มันก็ลำบาก ก็ยากที่จะพัฒนาเติมเต็มให้เขา ถ้าผู้ปกครองมีบุตรหลานในวัย 4-5 ขวบนะครับ รักห่วงใยแต่อย่าสงสารและกอดไว้มากเกินไปครับ ส่งเสริมให้เขาได้รับโอกาสแล้วเขาจะพัฒนาได้เต็มศักยภาพ แล้วก็มีคุณภาพในสังคมครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับครูวิชาญงามหนองอ้อหรือครูชาดครูโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่กันไปแล้วนะครับถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของครูชาดนะครับผู้ที่เกิดมาพร้อมกับคำว่าเลือนลางและสุดท้ายกลายเป็นผู้ที่ต้องอยู่ในโลกของความมืดกับคำว่าจอประสาทตาเสื่อมนะครับแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ย่อท้อหรือสิ้นหวังแต่มันกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชายคนนี้ต่อสู้ดิ้นรนและฝ่าฟันปัญหาต่างๆจนประสบความสำเร็จในชีวิตและได้กลายมาเป็นครูวิชาญงามหนองอ้อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับและวันนี้เราก็ยังอยู่กับครูวิชาญอีกวันหนึ่งเราจะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าความต้องการสื่อที่มีความหลากหลายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดทักษะกับเด็กนักเรียนตาบอดเป็นสิ่งที่สำคัญและมีความจำเป็นหรือไม่และทำไมเด็กนักเรียนตาบอดต้องเรียนรู้การใช้ลูกคิดเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในชีวิตและลูกคิดนั้นสำคัญอย่างไรกับคนตาบอด และที่สำคัญนะครับการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตาบอดที่พิการซ้อนทางโรงเรียนจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นได้รับการพัฒนาตามช่วงวัยรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับควรให้ความสำคัญที่จุดใดเพื่อไม่เป็นการทำลายโอกาสของบุตรหลานที่มีความพิการเดี๋ยวเราไปหาคำตอบและติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
ครูครับสื่ออักษรเบรลและสื่อหนังสือเสียงเป็นยังไงบ้างครับที่โรงเรียนมีเยอะไหมครับแล้วอันไหนยังต้องการการสนับสนุนอยู่บ้าง
ก็พอมีบ้างครับแต่ยังไม่เยอะยังไม่หลากหลายเท่าที่ควรนะครับถ้ามีสนับสนุนจากภายนอกก็ยินดีที่ทุกๆหน่วยงานที่จะสนับสนุนเรานะครับเพราะว่าเราก็อยากให้มันเป็นอะไรที่หลากหลายให้เด็กๆได้เข้าถึงเพราะทุกวันนี้สื่อส่วนใหญ่เด็กก็เรียนรู้ทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งมือถือทางเครือข่ายโซเชียลพวกนี้มันน่าจะไม่ยึดติดกับสื่อแบบดั้งเดิมอีกต่อไปนะครับอย่าง
อือฮะ
ครับ
เช่นพวกเป็นแผ่นซีดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยยุคน่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ครับด้วยคำว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อาจจะเป็นเครื่องมือตัวใหม่ที่ช่วยให้เด็กๆสามารถเข้าถึงสื่อได้มากขึ้นกว่าสื่อชนิดเดิมๆ
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอักษรเบรลก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเด็กๆอยู่เสมอนะครับ
ครับ ครับครูครับแล้วจุดเน้นของโรงเรียนนะครับเน้นด้านวิชาการหรือว่าเน้นที่ทักษะการใช้ชีวิตครับ
ก็เน้นทั้งสองอย่างครับถ้าคนไหนที่มีความพร้อมทางวิชาการเราก็เน้นทางด้านวิชาการไปเลยครับ
ครับ
ส่วนในกลุ่มที่เขายังไม่มีความชำนาญพอนะครับเราก็จะต้องฝึกการช่วยเหลือตนเองให้แน่นๆแล้วก็ส่งเสริมทักษะด้านดนตรีควบคู่กันไปด้วยซึ่งที่โรงเรียนเราก็มีวงดนตรีสากลและก็ดนตรีพื้นบ้านเนื่องจากเราอยู่ภาคอีสานเราก็จะมีวงดนตรีพื้นบ้านที่เรียกวงโปงลางนะครับ
ครับน่าสนใจนะครับ
เราเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์แขกของเราท่านหนึ่งคุยเกี่ยวกับการสอนวงดนตรีออเคสตราใช่อาจารย์อลงกตไหมฮะที่ตอนนี้สอนให้กับทางโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีสากล
มาบ้างเป็นจ็อบจ็อบครับไม่ได้มาประจำ
แต่โรงเรียนเองก็มีบุคลากรที่สามารถสอนเด็กเรื่องดนตรีสากลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เด็กเล่นเครื่องดนตรีได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้ก็เป็นวงครับชื่อวง We Hope ก็ออกงานได้ในระดับบิ๊กบิ๊กที่เล่นที่เมืองทองเราก็ไปมาแล้วครับ
ครับแล้วความสนใจของเด็กนักเรียนกับการเล่นดนตรีครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เด็กที่นี่เขามีความสนใจในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างดีครับแล้วก็หูเขาดีแล้วเขาสามารถที่จะฟังแล้วเขารู้เลยว่าเป็นคีย์อะไรคอร์ดอะไร
คือเท่าที่เราเคยสัมภาษณ์แขกเรามาเราจะพบอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนเริ่มจากเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดแล้วค่อยๆมีเด็กซ้อนแทรกซึมมาเรื่อยๆและโรงเรียนต้องปรับตัวแต่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่เริ่มด้วยเด็กซ้อนแล้วค่อยๆคัดกรองเด็กจะเหลือแต่เด็กตาบอดอย่างเดียววิธีคัดกรองหรือวิธีเลือกเราทำยังไงอะครับ
คือมันก็มีชุดแบบคัดกรอง
อือฮึ
ทั่วๆไปครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษใช้หน่วยงานที่ดูแลเด็กพิการซ้อนเฉพาะทางนี้เราก็ขอองค์ความรู้เข้ามาหรือครูของเราผ่านการอบรมการคัดกรองเราก็มาออกแบบในการคัดกรองคือด้วยความที่เราก็อยู่กับเด็กมานานเราก็รู้ว่าคนไหนมี ความบกพร่องในด้านไหนแล้วก็เราจะคัดยังไงแล้วก็พอคัดกรองเสร็จปุ๊บในการลงพื้นที่หาเด็กซึ่งโรงเรียนเราก็ออกหาเด็กตามพื้นที่ต่างๆประสานงานผ่านพัฒนาสังคมจังหวัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเราก็จะเอารายชื่อที่เราได้มาเนี่ยครับมานั่งคัดกรองดูว่าเข้าข่ายในหลักเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ 4-12 ปีกี่คนพอเราได้เป้าหมายแล้วเราก็ลงไปสำรวจตามพื้นที่ที่มีเด็กอยู่เมื่อเราไปถึงเราก็จะมีทีมคุณครูที่ไปครับคัดกรองเลยตั้งแต่ต้นทางเลยว่าคนนี้มีความบกพร่องในระดับไหนยังไงมาอยู่ที่เราเราพัฒนาได้ขนาดไหนถ้าเราไปคัดกรองแล้วว่าน่าจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าเป้าหมายของเราเราก็จะแนะนำผู้ปกครองประสานส่งต่อนะครับ
ครับ
ครูครับการเรียนปะปนกันระหว่างเด็กตาบอดกับเด็กตาบอดซ้อนมันเป็นเรื่องยากลำบากหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นอุดมคติเกินไปไหมครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่ครับ
ยาก
ครับคืออุดมคติมันไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่มันเกี่ยวกันที่การพัฒนาเขาและเด็กที่ได้แล้วมีเด็กกลุ่มนี้อยู่ด้วย
อืม
ในการที่จะศึกษาตามเป้าหมายที่เราวางไว้ตามแผนการสอนมันจะไปได้ช้าเพราะว่ากลุ่มนี้จะมีปฏิกิริยาในการรบกวนในการเรียนการสอนอย่างเงี้ยครับหรือถ้าพวกนี้ไปเร็วแล้วเราต้องพัฒนากลุ่มเด็กซ้อนเพื่อให้ขึ้นมาในระดับที่ใกล้เคียงกลุ่มนี้ก็จะช้าและช้าก็ช้ามากเด็กมันก็จะเกิดความแตกต่างคนที่ได้ก็จะไม่ค่อยสนใจที่จะรอเพื่อนแล้วเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการจัดการสอนของคุณครูถามว่าอุดมคติที่ว่าต้องกีดกันเลยไหมจริงๆแล้วผมไม่อยากมองตรงนั้นเพราะว่าจริงๆเมื่อเราแยกได้เราก็จัดการเรียนการสอนให้เขาได้เต็มที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติหรือเด็กที่มีความบกพร่องที่เป็นพิการซ้อนแล้วเขาก็จะพัฒนาอย่างพิการซ้อนถ้าเขาพิการซ้อนไม่มากเขาก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาในระดับที่ช่วยเหลือตนเองได้ถึงแม้อาจจะไม่ได้
อืม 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 อืม
100% แต่ก็ได้ในระดับที่เรามีเป้าหมายในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครูกำลังจะสื่อว่าต้องเป็นเด็กที่สามารถพัฒนาได้ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเรื่องของการเรียนรวมระหว่างเด็กตาบอดสนิทกับเด็กซ้อนมันยังพอเป็นเรื่องที่มีลุ้นหรือเปล่าฮะ
คือไม่ครับแยกในระดับไปเลยอย่างเงี้ยครับคือถ้าซ้อนถ้าเขาได้อยู่ในกลุ่มเขาเขาก็จะพัฒนาในกลุ่มเขาขึ้นมาได้เท่าๆกันแต่เด็กปกติที่แยกมาอยู่กับเด็กปกติเลยเขาก็จะเป็นเลิศของเขาเหมือนคนทั่วไปไปเลยอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ได้มาดึงมาเหนี่ยวรั้งกัน
อืม อืม ครับ ดังนั้นเรียนรวมกันอาจจะมีความลักลั่นมีความดึงกันอยู่ในการจัดการเรียนการสอน
ใช่ครับแต่ถ้าไม่มากจนเกินไปมันก็จะพอได้บ้างแต่ก็จะยากในการจัดการเรียนการสอนในการที่จะทำแผน
อืม
ครับ
พอสมควรอยู่นะครับ
ครับครูครับนอกจากการส่งเสริมเรื่องดนตรีแล้วครับด้านกีฬาล่ะครับทางโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนด้านกีฬามากน้อยขนาดไหนครับ
ด้านกีฬาเราก็ส่งเสริมในการออกกำลังกายอะไรทั่วๆไปครับเนื่องจากว่าโรงเรียนมี เด็กเล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กโตก็มีไม่มากในกีฬาเฉพาะทางด้านอื่นๆที่จะส่งเสริมด้านความเป็นเลิศเราไปยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็มีเป้าอยู่ว่าเราก็อยากจะให้นักเรียนได้ไปร่วมในรายการอย่างเช่นกีฬานักเรียนคนพิการอะไรพวกนี้เราก็มีเป้าอยู่แต่เราก็ต้องรอนักเรียนกลุ่มเด็กตัวเล็กๆเนี่ยครับโตขึ้นมาก็น่าจะส่งเสริมได้ในช่วงนั้นนะครับ
ครับครูครับแอบสงสัยนิดนึงครับว่าอย่างเช่นวิชาพละศึกษาเนี่ยครับถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนไหมครับ
ถูกบรรจุครับแล้วเราก็มีครูพละโดยตรงที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย
อืม ครับแล้วการจัดการเรียนการสอนวิชาพละเนี่ยครับมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการสอนยังไงบ้างอะครับ
ก็เหมือนทั่วๆไปครับคุณครูซึ่งเขาจบเอกนี้โดยตรงเขาก็จะประยุกต์ใช้กับเด็กเรียนรู้ไปกับเด็กเนี่ยครับว่าในส่วนที่เขาจบมาโดยตรงเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วในการสอนกีฬาแต่เขาก็คงจะนำมาประยุกต์ให้มันเข้ากับเด็กตาบอดว่าอันไหนที่เขาเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วมีความสุขหรือว่าอันไหนที่เล่นไม่ได้แต่เด็กต้องเรียนรู้เพราะว่าทั่วๆไปเขาบังคับเรียนในรายวิชาอยู่เขาก็เอามาประยุกต์มาบูรณาการให้เด็กได้เรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ อืม ครับ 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 ครับก็ดูตามความเหมาะสมของสถานการณ์ของน้องๆเด็กๆนักเรียน
ใช่ครับ
เข้าใจว่าจะต้องเป็นลักษณะของกีฬาประยุกต์ใช่ไหมครับครูอย่างปิงปองก็คงจะไม่ใช่ปิงปองแบบปกติตะกร้อคงจะไม่มีอยากให้ครูยกตัวอย่างที่อยู่ในโรงเรียนนะครับพวกกีฬาที่เราพอจะเห็นบ้างว่าในหลักสูตรกำหนดให้เรามีการสอนรายวิชานี้แล้วเราประยุกต์รายวิชาเหล่านั้นออกมาเป็นลักษณะไหนอะครับ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้ผมก็อาจจะตอบได้ไม่ได้ละเอียดมากนะครับซึ่งคุณครูเขาก็จะพัฒนาตามที่เขาเรียนมาอย่างเช่นพวกปิงปองเขาจะทำให้มีเสียงซึ่งโรงเรียนตาบอดหลายๆที่ก็จะมีโต๊ะปิงปองสำหรับนักเรียนตาบอดใช่ไหมครับก็มีให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างฟุตบอลเราก็ต้องทำให้มันมีเสียงสอนให้เขารู้ว่ากีฬาประเภทนี้ต้องใช้เท้าในการเล่นหรือว่าในการเตะ
ครับ
ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ไปลงลึกถึงทักษะว่าการเลี้ยงการครอบครองบอลอะไรอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเด็กเราเป็นเด็กเล็กอยู่ก็อาจจะมีบ้างนักเรียนที่สนใจเขาก็จะฝึกของเขาเองลักษณะประมาณนี้ครับ
อืม ครับแล้วรายวิชาที่ครูชาญรับผิดชอบล่ะครับ
รับผิดชอบในวิชาคณิตศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ
เมื่อพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์คนตาบอดก็ไม่ได้ใช้กระดาษทดแน่ๆจะหนักไปทางลูกคิด
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็สอนลูกคิดให้กับเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยากไหมครับในการเรียนคณิตศาสตร์กับระบบลูกคิด
ยากไหมก็ยากครับแรกๆแต่ว่าเราก็ให้เขาคุ้นเคยตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่งเขาเริ่มเรียนมาเรื่อยๆซึ่งลูกคิดมันจะฝึกเขาให้คุ้นชินคุ้นเคยอยู่ตลอดเวลาเขาถึงจะรักมันถ้าเราไม่ฝึกต่อเนื่องเขาก็จะฉาบฉวยมันก็จะไม่ได้เพราะว่าลูกคิดก็จะเป็นหลักของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งส่วนมากจะเป็นลูกคิดฝรั่งนะครับข้างบนจะมีหนึ่งข้างล่างจะมีสี่ไม่ใช่ข้างบนสองข้างล่างห้าแล้วเขาจะมีแผ่นยางรองอยู่ใต้ลูกคิดไม่ให้แต่ละตัวมันขยับง่ายๆอะครับมันจะไม่รื่น
ครับ
อืม
เหมือนลูกคิดจีนใช่ไหมครับ
ครับครับครูครับทุกวันนี้มีเครื่องมือมี
ใช่ครับ
เครื่องคิดเลขเกิดขึ้นนะครับลูกคิดยังเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้กับเด็กๆไหมครับ
เป็นครับจำเป็นที่จะให้เด็กต้องเรียนรู้คือเขาต้องคิดได้เองก็เหมือนต่อให้มีเทคโนโลยีสเลสก็ยังมีความจำเป็นที่เด็กจะต้องใช้เป็นนะครับ
ครับถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่เด็กจะต้องเรียนรู้
ใช่ครับต่อให้มีเทคโนโลยีดีขนาดไหนมี AI มาช่วยถ้าเด็กไม่ได้ฝึกคิดก่อนใช้เทคโนโลยีเลยเด็กจะไปได้ไม่สุดครับ
ครับ
ขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์นะผมได้เคยมีโอกาสมาเยี่ยมที่โรงเรียนผมจำได้เด็กจะใช้ วิทยุเครื่องเสียงอุปกรณ์เสียงเยอะมากมีลำโพงมีวิทยุมันก็จะเป็นลักษณะของเทคโนโลยีอย่างนี้ใช่ไหมครับที่แบบว่าระยะหลังเด็กก็จะมีโอกาสได้ใช้มากขึ้นได้เล่นมากขึ้น
ใช่ครับประเภทนี้ค่อนข้างเยอะพวกลำโพงบลูทูธพวกอะไรเนี่ย
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย
ครับ
ครูครับช่วงที่ผ่านมาตอนที่เรามีสถานการณ์โควิดหลายๆโรงเรียนเริ่มบอกว่าเด็กลดลงไม่แน่ใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับทางโรงเรียนด้วยหรือเปล่าแล้วก็วิธีการเรียนการสอนการที่จะต้องเอาตัวรอดให้ก้าวข้ามพ้นผ่านช่วงเวลาที่เรียนในห้องก็ไม่ได้ต้องออนไลน์ให้หมดทางโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่ประสบเหตุการณ์อย่างไรบ้างครับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
สถานการณ์โควิดของเราก็ประสบปัญหาไม่แตกต่างจากที่อื่นแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ปิดโรงเรียนให้เด็กเรียนที่บ้านเราไม่ได้ปิดขนาดนั้นเนื่องจากโรงเรียนเรามีนโยบายก็คือไปรับไปส่งนักเรียนเองเมื่อปิดภาคเรียนเราจะไปส่งเขาที่บ้านเลยแล้วพอเปิดภาคเรียนเราก็ไปรับเขากลับมาโรงเรียนซึ่งผู้ปกครองไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เราก็จะมีชุดตรวจคัดกรองเบื้องต้นไปช่วงหนักๆที่โรงเรียนปิดเทอมเราจะมีแบบคัดกรองโควิดติดไปแล้วก็ก่อน1สัปดาห์รบกวนให้ผู้ปกครองให้อสมตรวจให้นักเรียนก่อนที่เราจะไปรับเขากลับมาโรงเรียนนะครับเมื่ออสมตรวจคัดกรองยืนยันพอเราไปแล้วก็คัดกรองรอบแล้วก็มาโรงเรียนแล้วก็ตรวจเรื่อยๆจนเราคิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คิดว่าปลอดภัยแล้วเราถึงจะหยุดแต่โรงเรียนก็มีนักเรียนประสบเจอการติดเชื้อด้วยประมาณ10คนแล้วก็คุณครู
ครับ อืม
4-5 ท่านซึ่งเราก็คัดแยกไปอยู่คนละอาคารเลยนะครับประมาณเดือนหนึ่งครับที่เราประสบปัญหาหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ภาวะปกติครับ
ครับ ครับ ครับแล้วเด็กๆส่วนใหญ่ครับเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนระแวกโรงเรียนหรือว่าเดินทางมาจากเขตอื่นครับ
เด็กส่วนใหญ่มาจากที่อื่นครับละแวกโรงเรียนไม่ค่อยมีครับในพื้นที่ปากช่องตอนนี้มี1คนครับ
ครับ
นครราชสีมาที่อยู่กับเราตอนนี้2คนนักเรียนเราไกลสุดก็บึงกาฬเลยครับ
อืม
นครพนม
ครับ
ยโสธรอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสระแก้ว
ครับ
ระยองปทุมธานีครับ
ครับแสดงว่าเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่นี่ก็กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนอีสานอยู่แต่เราก็รับทุกพื้นที่
นะครับ ครับ
แต่จริงๆฟังแล้วไม่แปลกใจนะเพราะบรรยากาศของโรงเรียนดูร่มรื่นอากาศดีและดูปลอดภัยดังนั้นการที่ไปรับเด็กมาแล้วก็มาอยู่แทบจะไม่มีโอกาสติดเชื้อเลยแต่การเรียนการสอนก็ยังสามารถดำเนินได้ในช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ไปได้เนื่องจากว่าเชื้อโรคช่วงสถานการณ์คือมันรวดเร็วการใช้สื่อใช้อะไรซึ่งเด็กเราก็ยังไม่มีความคล่องตัวยังไม่ชำนาญในการที่จะใช้เทคโนโลยีออนไลน์ซึ่งเด็กเราเมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนคือไม่ได้เข้าเข้าออกออกมันก็เท่ากับโซนปิดอยู่แล้วมันก็เลยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
สิ่งที่พบเห็นบ่อยๆตามโรงเรียนสอนคนตาบอดอาจจะ ควบคุมคนในได้แต่บางทีแขกที่มาเลี้ยงข้าวหรือบุคคลภายนอกที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นบ่อเกิดของการนำพาโรคในช่วงนั้นไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นโรงเรียนต้องปิดโรงเรียนไม่รับแขกจากนอกโรงเรียนเข้ามาพบปะนักเรียนในโรงเรียนไหมครับ
เราก็ไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าโรงเรียนอยู่ได้ด้วยผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่เราใช้การประชาสัมพันธ์แล้วก็มีพวกน้ำยาทำความสะอาดและพวกเจลแอลกอฮอล์ไว้ในจุดต่างๆที่แขกไปแล้วก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ไม่ให้ใกล้ชิดกับเด็กแล้วก็ให้เด็กเวลาทานข้าวทานอะไรแล้วก็เว้นระยะห่างซึ่งปกติโต๊ะหนึ่งอาจจะเคยนั่งฝั่งละ3คนแล้วก็เว้นระยะห่างอย่างเงี้ยครับแล้วก็กับผู้ใหญ่ใจดีอย่างการถ่ายรูปถ่ายอะไรเราก็ต้องให้เด็กสวมแมสอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่มีกิจกรรมกับผู้ใหญ่ใจดีคือมาเยี่ยมชมได้แต่กิจกรรมกลุ่มร่วมกันตอนนั้นเราก็งดครับแต่มาเดินเดินผ่านดูได้แต่ว่าไม่ให้ได้สัมผัสใกล้ชิดแค่นั้นเอง
ครับ แต่ว่าเราก็ยังปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความปลอดภัยของการแพร่ระบาดของโรคชนิดนี้
ใช่ครับคือคุณครูเจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลแขกที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยคือเมื่อสถานการณ์ปกติก็อาจจะเดินไปเยี่ยมชมได้ทั่วบริเวณพอมีโรคระบาดมาเราก็กำหนดโซนว่าไปได้ถึงตรงนี้ตรงนี้ที่เหลือขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าลำบากมากเพราะเด็กตาบอดพึ่งการฟังเสียงและการสัมผัสเป็นหลักจะบอกว่าให้ลดการสัมผัสชีวิตลำบากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเด็กๆก็ลำบากอยู่ครับแต่เด็กเขาก็ให้ความร่วมมือดีอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็มีเพื่อนๆติดเขาก็เกิดความตื่นกลัวกับสถานการณ์อยู่แต่อย่างพวกราวระเบียงที่เขาเกาะเขาสัมผัสทุกวันเนี้ยเราก็ต้องทำความสะอาดทุกวันลูกบิดประตูอะไรพวกนี้ห้องน้ำอะไรทั้งครูทั้งตัวเด็กช่วยกันด้วยมันก็เป็นข้อดีที่ว่าเด็กส่วนใหญ่อยู่นี่แล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยหรือไม่ได้ใกล้ชิดในชุมชนเมืองที่มีความจำเป็นต้องเข้าเข้าออกออกมันก็เลยควบคุมได้ง่ายครับ
อืม อืม ครับ ครับครูครับพูดถึงเรื่องของแหล่งเงินทุนสนับสนุนบ้างครับทุกวันนี้ครับทางโรงเรียนมีแหล่งเงินทุนสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนต่างๆจากแหล่งไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นเงินอุดหนุนรายหัวของเด็กๆที่รัฐบาลจัดสรรมาแล้วก็เงินทุนจากผู้ใหญ่ใจดีครับที่มาทำกิจกรรมที่นี่แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆเหมือนโรงเรียนการกุศลทั่วๆไปครับมีการตั้งตู้บริจาคอะไรพวกนี้เราก็ทำทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ครูครับครูฝันอยากให้โรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่ในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างครับ
อยากให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานด้านวิชาการมี ความอบอุ่นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วก็เด็กๆมาเรียนที่นี่มีความสุขกับการเรียนแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ
ครับครูครับพูดถึงเรื่องของอาชีพครูบ้างครับความภาคภูมิใจในการเป็นครูของครูครูรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็มีความภาคภูมิใจอยู่ครับว่าเราก็สามารถที่จะนำประสบการณ์ทั้งเป็นคนตาบอดเองมาถ่ายทอดให้เด็กๆที่ไม่รู้อะไรเลยได้มีทักษะได้มีความมั่นใจในการที่จะใช้ชีวิตรวมถึงการให้คำแนะนำกับผู้ปกครองทั่วๆไปด้วยครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขาถึงเป้าหมายเหมือนเราที่ครั้งหนึ่งเราก็เป็นเด็กตัวกระเปียกที่ไม่รู้อะไรเลยเหมือนเขาแล้วมีโอกาสได้พัฒนาตนเองแล้วมาอยู่จุดๆนี้โดยที่ไม่ได้เป็นภาระกับสังคมมากมายแล้วก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวคนรอบข้างได้ด้วยครับ
ครับ
ครูครับอะไรคือคติธรรมประจำใจของตัวครูหรือสิ่งที่ครูมักสอนให้เด็กเป็นประจำครับ
ส่วนใหญ่จะสอนให้เด็กๆได้รู้จักการพึ่งตนเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ความพยายามให้มากที่สุดเมื่อเราใช้ความพยายามกับสิ่งที่เราคิดว่ามันยากทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองครับ
เน้นที่ความพยายามและความตั้งใจ
ครับ
ครูครับครูว่าทุกวันนี้อะไรที่โรงเรียนยังขาดหรือยังต้องการการสนับสนุนจากแหล่งทุนภายนอกบ้างครับ
จริงๆโรงเรียนเฉพาะทางผมว่าไม่น่าจะต่างกันคือการสนับสนุนจากแหล่งทุนข้างนอกที่ดีที่สุดในตัวผมผมมองว่าคือแหล่งการสนับสนุนที่เป็นทุนทรัพย์เพราะว่าสามารถที่จะนำมาปรับเปลี่ยนใช้ตามความต้องการได้ดีที่สุดว่าสิ่งของในบางอย่างบางครั้งเราได้มาก็ดีอยู่ครับแต่หลายอย่างอาจจะไม่ตรงตามที่เราต้องการก็ได้แต่ถ้าเรามีทุนทรัพย์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเอามาใช้พัฒนาเป้าหมายที่เราคิดว่ามันตรงมันน่าจะได้ดีที่สุดครับ
ครับครูครับถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีได้รับฟังรายการนี้แล้วมีความสนใจอยากจะร่วมบริจาคทุนทรัพย์สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดต่อทางเพจ Facebook ของโรงเรียนครับโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่หรือโทรมาที่ 093-565-6871 นะครับซึ่งเมื่อท่านร่วมสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะขอใบเสร็จเพื่อไปใช้ในการลดหย่อนภาษีซึ่งลดหย่อนภาษีได้2เท่าด้วยนะครับหรือการบริจาคผ่านทางบัญชีที่ท่านได้จากเพจหรือโทรมาสอบถามก็จะออกเป็น e-donation ให้ได้เลยครับ
ครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับสนใจอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถติดต่อไปทางโรงเรียนได้นะครับครูครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ครูวิชาญนะครับได้ฝากแง่คิดดีๆในมุมมองของครูเองนะครับว่าแนวทางการพัฒนาศักยภาพของคนพิการทั้งด้านการเรียนรู้หรือเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับว่าเราควรจะมีแนวทางส่งเสริมพัฒนาเขาอย่างไรเพื่อให้เขาสามารถใช้ชีวิตร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ครับแนวทางการพัฒนา คนพิการนะครับคือต้องให้โอกาสแล้วก็ส่งเสริมเขาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับซึ่งโรงเรียนเฉพาะทางโดยเฉพาะโรงเรียนตาบอดจะประสบปัญหามากที่สุดคือการที่ผู้ปกครองไม่เข้าใจกับการพัฒนาเด็กในวัยเรียนในวัยที่สามารถพัฒนาได้ผู้ปกครองส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าโอ๊ยเขายังเด็กอยู่ยังทำอะไรไม่ได้เลยยังไม่กล้าที่จะส่งเข้าโรงเรียนซึ่งเป็นการที่ทำให้เขาขาดโอกาสอย่างมากเพราะผู้ปกครองเลี้ยงดูไว้ที่บ้านเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ช่วยกระตุ้นอะไรเลยด้วยหนึ่งไม่มีความรู้สองด้วยความที่ว่ารักห่วงใยและก็สงสารเมื่อเด็กกลุ่มนี้เมื่อเคยอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นพัฒนาการจาก4ปี5ปี6ปี7ปีถ้าไม่ได้รับการกระตุ้นมันก็จะช้าลงช้าลงช้าลงพอผู้ปกครองหลายๆคนหรือส่วนใหญ่มักจะนำลูกหลานเข้าโรงเรียนเมื่อตัวเองคิดว่าตัวเองเบื่อแล้วที่จะดูแลเขาคือเบื่อไม่ใช่ว่าไม่รักนะครับรักอยู่แต่มันเหนื่อยแล้วคืออยากจะออกไปหาเงินหารายได้เข้าครอบครัวเมื่อนั้นเด็กก็ช้ากับการที่จะพัฒนาแล้วซึ่งพอมาโรงเรียนก็ตั้งความหวังว่าอยากให้เขาเป็นนู่นนี่นั่นมันก็ลำบากก็ยากที่จะพัฒนาเติมเต็มให้เขาถ้าผู้ปกครองมีบุตรหลานในวัย 4-5 ขวบนะครับรักห่วงใยแต่อย่าสงสารและกอดไว้มากเกินไปครับส่งเสริมให้เขาได้รับโอกาสแล้วเขาจะพัฒนาได้เต็มศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพในสังคมครับ
ขอบคุณครับ และที่ผ่านไปนั้นเป็นบทสัมภาษณ์คุณครูวิชาญงามหนองอ้อนะครับ จากโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่ วันนี้พวกเราได้รับประโยชน์มากๆเลยครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะรู้จักโรงเรียนนี้ในฐานะโรงเรียนที่มีความร่มเย็นมีความเป็นธรรมชาติ เรื่องของเด็กเป็นเด็กเล็กๆนะครับ เป็นเด็กตาบอดที่มองว่าอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง เมืองใหญ่ๆ หรือจังหวัดใหญ่ๆ แต่บรรยากาศของโรงเรียนดีมาก และผมก็เชื่อว่าเด็กที่ได้รับการพัฒนาจากโรงเรียนนี้จะต้องเป็นเด็กที่มีคุณภาพ และยิ่งมั่นใจมากขึ้นไปกว่า นั่นคือวันนี้ผมได้คุยกับบุคลากรที่เป็นแม่พิมพ์สอนเด็กเหล่านี้นะครับ ว่าเด็กเหล่านี้จะต้องได้รับการพัฒนาได้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศ วันนี้สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งในฐานะที่ผมสังเกตการมาและเป็นผู้ร่วมสัมภาษณ์คือผมรู้สึกว่าครูวิชาเป็นครูที่มีความตั้งใจและมีความพยายาม ตั้งแต่ครูบอกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเข้าไปเรียนแล้วจะต้องตั้งใจเพราะอยากให้รุ่นน้องตามมาจนถึงตอนจบครูก็ยังบอกว่าต้องพยายามต้องสู้และเนี่ยแหละครับคือบุคคลต้นแบบของรายการเราสู้ด้วยใจไปด้วยกันกับคนที่มีความพยายามเป็นแม่แบบของพวกเราขอบคุณครูมากๆครับ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณคุณครูวิชาญงามหนองอ้อนะครับครูโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับที่ให้โอกาสครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะหยิบข่าวสารคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้และวันนี้รายการของเรานะครับได้หยิบข่าวการประเมินคุณภาพภายนอกโรงเรียนเฉพาะความพิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยดร.นันทาหงวนตักรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.นะครับได้เปิดเผยว่าภาพรวมการประเมินคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีวัตถุประสงค์พิเศษโรงเรียนเฉพาะความพิการในประเทศไทยจากจำนวนสถานศึกษา 68 แห่งทั่วประเทศที่เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นะครับพบว่าโรงเรียนเฉพาะความพิการระดับชั้นอนุบาลมีผลประเมินเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 96.24 โดยแบ่งเป็น 3 มาตรฐานซึ่งประกอบด้วยมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็กเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 94 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 97 และมาตรฐานที่ 3 นะครับการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 95 ส่วนระดับชั้นประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษามีผลประเมินเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 97 นะครับโดยแบ่งเป็น 3 มาตรฐานซึ่งประกอบด้วยมาตรฐานที่ 1 นะครับคุณภาพของผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 98.48 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 98.48 และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นไปตามเกณฑ์ร้อยละ 94 นะครับแต่ทั้งนี้โรงเรียนเฉพาะความพิการในประเทศไทยได้รับการประเมินและมีแบบอย่างเป็นแนวปฏิบัติที่ดีหรือมีนวัตกรรมจำนวน 4 แห่งนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นได้แก่โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนับเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการจัดการศึกษาโรงเรียนเฉพาะความพิการต้นแบบของโรงเรียนที่นำดิจิทัลและนวัตกรรมมาส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านวิชาวิทยาการคำนวณและหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยกระดับและพัฒนาทักษะด้านอาชีพให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพจากผลความสำเร็จของโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่นะครับผู้ประเมินภายนอกของสมศ.เองได้ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้สถานศึกษา รักษาคุณภาพของสถานศึกษาและพัฒนาให้สูงขึ้นด้วยการพัฒนารูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่ทำให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จเป็นเลิศตามเป้าหมายที่ได้ปฏิบัติจริงให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับโดยทั่วกันควบคู่ไปกับการพัฒนารูปแบบการเสริมสร้างสมรรถนะเชิงบูรณาการสำหรับผู้เรียนโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานและหลักการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโดยใช้ความเข้มแข็งจากเครือข่ายที่มีอยู่สร้างรูปแบบการบริหารและการจัดการแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สถานศึกษาอื่นๆของประเทศต่อไปนะครับนอกจากการประเมินภายนอกให้กับสถานศึกษาแล้วสมศ.เองนะครับมีแนวทางในการส่งเสริมและกระตุ้นให้สถานศึกษานำผลการประเมินคุณภาพภายนอกไปใช้โดยการให้ข้อเสนอแนะที่มีความเป็นไปได้และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาเพื่อให้สถานศึกษานำไปปรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพรวมทั้งยังได้ร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัดและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษามีการนำผลการประเมินคุณภาพภายนอกไปใช้อีกด้วยนะครับทางด้านดร.นันทาหงวนตัดรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษากล่าวไว้นะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์ Daily New ออนไลน์นะครับ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ